อ่าโอเคค่ะทุกคนค่ะ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะทุกคน บูชาธูปฟรีสิบแท่ง นะคะ บูชาธูปฟรีสิบแท่งนะคะ double click ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กด double click ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ผิดถูกขออภัยนะทุกคนเจ๊เต็มที่ละ ผลจะเป็นไงช่างมันเจ๊เต็มที่ละค่ะ เจ๊เต็มที่ละเจ๊ทำทุกอย่างเต็มที่หมดทุกอย่างละ มันจะเป็นไงช่างมันค่ะเจ๊ เฮ้ย เนาะขอให้เลขเข้านะคะขอให้เลขเข้า ขอให้เลขเข้าจริงๆขอให้เข้าเถอะ หนูขอสักงวดนึง หนูขออีกสักงวดนะคะหนูขออีกสักงวดนึงจริงๆเลย อ่ะกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะจัดส่งฟรี สองร้อยห้าสิบเก้าบาทบูชาธูปสิบแท่งค่ะกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะเอาตามสะดวกนะใครอยากเข้าก็เข้าใครไม่อยากเข้าไม่เป็นไรนะจ๊ะ กลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพของเจนุกค่ะนะคะ โอเคทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ จะส่งฟรีนะคะธูป บูชาธูปฟรีนะคะกด double click ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อมันเป็นแค่แนวทางเด้อทุกคนเด้อ เป็นแค่แนวทางนะคะผิดถูกขออภัยด้วยนะทุกคนค่ะ เจ๊ไม่รู้เลยว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ผิดถูกขออภัยด้วยนะทุกคน อ่ะปะ